สวัสดีครับผม ดีเจ เอ on Tour ครับผมวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูในเรื่องการเซตระบบในรูปแบบของผมนะครับว่า ดีเจ เครื่องเสียงรถยนต์เขาทำยังไงนะครับในการแห่รอบโบสถ์แห่งานบวชแห่งานแต่งนะครับนี่นะครับมาถึงแล้วผมก็เซตระบบก่อนเลยนะครับตอนนี้ผมมาเล่นที่ อำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีครับกับทีมงานเก้าซาวนะครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่องของผมนะครับ เอ็กซ์ ดี เจ เอ็กซ์ แซด ไอ้ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเครื่องส่ง เอฟ เอ็ม แล้วก็มีตัวลิงก์นะครับเป็นของ Kicker นะครับอ่ะ นะครับแล้วก็มีอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นี่คือเสา เอฟ เอ็ม ครับผม นี่ระบบก็จะประมาณนี้ครับผมอันนี้เครื่องโน้ตบุ๊กครับนี่ก็ใช้เครื่อง ดี เจ นะครับเล่นส่งสัญญาณไปที่เครื่องส่งเลย นะครับแล้วก็อันนี้คือเสา เอฟ เอ็ม นะครับแล้วก็รถทุกคันนะครับที่มาจอดตรงนี้ก็จะรับสัญญาณเป็น เอฟ เอ็ม ทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเสียงก็จะไปพร้อมกันครับรถทุกคันก็จะมีสัญญาณเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับนี่ทีมงานเก้าซาวทีมงานอ๋องครับผมแล้วก็พี่นุจากชลบุรีด้วยบ่อวินนะครับนี่ก็เตรียมตั้งขบวนแล้วครับงานบวชครับวันนี้มีสามนาคด้วยกันนะครับ นี่แล้วก็จะมีข้างหน้าด้วยนะครับแล้วก็ เราก็จะแห่จากที่บ้านไปที่วัดกันนะครับนี่เราก็จะเล่นกันสดๆตรงนี้เลยนะครับการเล่นบนรถแห่แบบนี้นะครับในขณะแห่เนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้วยการที่รถเคลื่อนที่นะครับเราก็จะจับไปด้วยนะครับเปิดเพลงไปด้วยจับเครื่องไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นบนรถแห่แบบนี้นะครับจะเล่นยากนิดนึงส่วนใหญ่ก็จะเปิดเป็นแบบ เพลงเพลงยาวๆเพลงที่ไม่ได้ตัดต่ออะไรมากหรือว่าไม่ได้ซีเรียสในการต่อเพลงมากมายนะครับผม เราก็จะเล่นแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงวัดนะครับพอถึงวัดแล้วเราก็จะ ตั้งขบวนอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะแห่รอบโบสถ์นะครับและนี่ก็คือบรรยากาศการแห่รอบโบสถ์นะครับผมนี่คือผมมาเล่นกับทีมงานเก้าซาวอุทัยธานีนะครับแล้วก็มีเสียอ๋องด้วยจาก เอ พี Modify แล้วก็เสียนุนะครับผมนี่ผม ดี เจ เอ on Tour นะครับอยากได้ความมันความบันเทิงในรูปแบบแบบนี้นะครับสามารถติดต่อได้กับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หก สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า รับเล่นงาน ดี เจ กับรถเครื่องเสียงที่อยู่ใกล้พื้นที่ของเจ้าภาพนะครับผมสามารถติดต่อได้นะครับอยากได้ความมันแบบนี้นะครับราคาไม่แพงก็สอบถามได้เลยนะครับได้ทุกแนวนะครับสามชาติรำวงย้อนยุคแตรวงลำแคนยกล้อสายย่อนะครับแนวผับแนว อี ดี เอ็ม ได้หมดเลยแล้วแต่เจ้าภาพต้องการเลยนะครับผมกับทีมงาน ดี เจ ครับผมช่วงนี้นะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าผมจะเอาบรรยากาศการเล่นของผมนะครับแบบนี้มาให้ชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากที่ติดตามครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ